อิ่มหนำสำราญ ขอบคุณพิธีกรข่าวสามสีมากๆครับ และตอนนี้เราอยู่ที่งานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยังมีร้านดีๆ ร้านอร่อยๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้จะพามากินขนมไข่
ขนมไข่
ไข่
ไข่อ๋อขนมไข่นะฮะ
นี่ ขนมไข่โบราณนะคะ ที่เรียกได้ว่าอร่อยมากๆนะคะหวานน้อยกินกับชาจิบนี่นึกว่าอยู่ฝรั่งเศส
ครับ ครับ โอ้โหเนี่ยฮะแบบดื่มด่ำบรรยากาศไทยโบราณได้เลยนะฮะกับ
นี่คุณพี่เขาบอกว่าให้แกะเลย
แกะเลยชิมเลยใช่ไหมครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ขนมไข่ของเขาเนี่ยนะคะ มีความเป็นแบบว่าเนื้อบางเบามากๆเลยคุณ
โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงฮะ
คือจะบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ หวานน้อยมากๆเลย แล้วก็นึกถึงความแบบว่า มันเป็น feel แบบโบราณที่เรากินตอนเด็กๆอ่ะ
เด็กๆเนาะแต่ว่าในร้านนะครับยังมีหลากหลายเมนูมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมไข่นะครับหน้าแอลมอนด์หน้าลูกเกดนะฮะหรือสูตร
ใช่แล้ว
original นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วและที่สำคัญร้านนี้นะคะ ยังมีน่ารักอีกต่างหากด้วยค่ะ
ใช่ฮะ
ใครที่อยากจะกินของอร่อยๆโบราณโบราณแบบนี้หากินยากแบบนี้นะคะ ก็มากันได้เลยนะคะ กับงานดีๆนะคะ ลิ้นติดโปรแฟร์นั่นเอง
ว้าวมาต่อกันที่ร้านที่2ครับ
กับร้านนี้นะคะ บ้านปลาทูมหาชัยนั่นเองนะคะกับเมนูนี้หากินยากมาก
ครับผม ใช่ครับกับเมนูซาเตียปลาทูสดนั่นเองครับ
ใช่แล้วบอกเลยว่าบูมเคยกินเพราะบูมมาเดินงานนี้ประจำอยู่แล้วปลาทูของเขาเนี่ยนะ
ครับ
สดแล้วก็ไม่ได้ต้มจนเละจนเกินไป
ครับ
กินได้แม้กระทั่งกระดูกเขายังมีเมนูแบบว่ายำด้วยนะคะ แค่ไปซอยซอยซอยบีบมะนาว แค่นี้ก็กินได้แล้วกินกับข้าวต้มก็ได้กินกับข้าวสวยก็ได้
และที่สำคัญราคาดีมาก70 บาทเท่านั้นเอง
70 บาทนะคะฉะนั้นนะคะใครอยากจะมากินอาหารอร่อยอร่อยมาช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะ ที่งานลิ้นติดโปรแฟร์นั่นเองค่ะเทอร์มินอล21 พระราม 3 วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 กันยานี้นะคะ
ครับผมนะครับอย่าลืมมาทานของอร่อยๆกันนะครับ